สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64tarot Channel แห่งการดูดวงนะคะ ผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ oracle นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงให้กับเพื่อนๆที่เกิด ปีมะเมียนะคะ ปีม้านั่นเองนะ Energy พลังงานหลักโดยรวมก็คือ 60 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาถึง 30 มิถุนายนนะคะ ก็คือดวงโดยรวมของคุณนั่นเองนะคะ พฤษภากับมิถุนายนนะคะเนาะ ในช่วงพลังงาน 60 วันนี้จักรวาลจะ guideline อะไรให้คุณ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังจะบอกอะไรคุณนะคะ ผ่านพลังงานไพ่นะ แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะว่าอาจจะให้ตรงกับทุกคน 100% มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ คนเราพื้นดวงมันก็ต่างกันด้วยนะ ขอดูก่อนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะบอกอะไรคุณ Energy 2 เดือนนะพฤษภามิถุนา Relaxation เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศบอกมานะคะ ว่าให้คุณพักผ่อนนะคะ เป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนหรือเปล่า เริ่มกันที่ไพ่ยิปซีต่อนะคะ ก่อนเข้าไปเรื่องราวลึกๆของคุณนะ ปีมะเมีย คือโบทำ กลับมาทำเป็นในลักษณะของ ออกคลิปรายเดือนไม่ไหวอะค่ะ คลิปเรามันเยอะมากนะ ดังนั้นก็เลยรวบมาเป็น2เดือนนะ หวังว่าคุณคงจะไม่สับสนนะคะ เนาะ ปีมะเมียนะ พฤษภามิถุนาเป็นยังไงบ้าง เจ็ดคทา ไนท์ถือถ้วย ควีนถือดาบ The Hangman 1คทา 2เหรียญ 10คทา 8ดาบ Page of Cups Ten of Cups พลังงานไพ่ยิปซี อ่ะ ขอคำ guideline จากจักรวาลเพิ่มนะคะ 3 ใบนะ จากคริสตัลทาลอตนะคะ Empress ว้าว 1ถ้วย 1เหรียญ อ่ะ โอเคนะคะ คนที่เกิดปีมะเมียนะคะไปเปิดเพลงมานะมันเงียบๆวังเวงไปนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมรับฟังขอประชาสัมพันธ์นิดนึงก่อนที่จะเริ่มเปิดดวงนะคะก็คือว่าทางเพจได้จัดกิจกรรมนะคะต่อไปนี้อาจจะเป็นเสาร์เว้นเสาร์หรือว่า2สัปดาห์1ครั้งนะคะอาจจะเป็นพูดคุยนะคะ how to นะคะในเรื่องของ การใช้ชีวิตการลงทุนปัญหาชีวิตหรืออะไรต่างๆนานานะคะจะเริ่มทำกิจกรรมแล้วนะคะตั้งแต่ปีกว่ามาแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็ไปติดตามกันได้แล้วก็มีลูกดวงลูกเพจลูกศิษย์ลูกหานะคะส่งของเข้ามานะคะให้ร่วม แจกเพื่อนๆนะคะสมนาคุณตอนนี้ก็มีเหมือน เครื่องรางหรือว่าของที่เป็นแบบศักดิ์สิทธิ์นะคะจากญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นนะคะมี5รางวัลไปร่วมเล่นเกมได้นะคะเสาร์อาทิตย์นี้นะโอเคนะคะไปที่เพจนะคะปักหมุดไว้นะ โอเค มาต่อกันนะคะสำหรับปีมะเมียนะคะต้องเกริ่นก่อนนะว่าชาวปีมะเมียนี้จะเป็นคนที่สง่างาม นะคุณจะเห็นว่าสัญลักษณ์เขาก็จะเป็นม้านะ มีเสน่ห์ที่ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามนะคะแล้วก็มีพลังมากๆปราดเปรียวกระฉับกระเฉงนะคะพร้อมลุยไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งชอบดำเนินชีวิตแบบเรียบง่ายรักอิสระไม่ชอบอยู่ในกรอบแล้วก็มีน้ำใจเป็นนักกีฬามองโลกในแง่ดีสนุกสนานมีความน่ารักอ่อนโยนช่างพูดช่างเจรจาเข้ากับคนทั่วไปได้ง่ายเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตาต่อผู้ด้อยโอกาส แล้วก็มีไหวพริบที่เฉียบแหลมสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆได้ถูกต้องแม่นยำด้วยนะคะถ้าคุณทำงานเป็นธุรกิจหรือนักวางแผนเนี่ยจะดีมากๆแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะตัดสินใจอย่างฉับพลันได้แบบพลาดยากอะ แต่ก็ชอบทำตามใจตัวเองเวลา เจอปัญหานะคะใครมาขวางไม่ได้ดั่งใจก็คือจะใจร้อนขาดความอดทน บางทีเรามีอีโก้อ่ะ บางคนถามว่าอีโก้คืออะไรนะคะอีโก้คือความดื้อหรือว่ามีทิฐิสูงนั่นเองนะคะเอาละอันนี้ก็เป็นพื้นดวงต้นๆจะค่อยๆมาอธิบายมันยาวอ่ะเนาะ เริ่มต้นเดือนพฤษภานะคะพฤษภามิถุนาของคุณคุณอยู่ energy ของ7ดาบไม่ใช่ sorry 7คทา7คทาก็คืออะไรเป็นไพ่แห่งการต่อสู้ หรือว่าแข่งขันก็ได้นะ ปกป้องตำแหน่งตัวเองหรือพยายามที่จะ สอบนะคะบางคนน้องๆนักศึกษานะคะอาจจะสอบอาจจะ ชิงทุนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นสัญลักษณ์ คุณจะเห็นว่า อยู่ในรูปเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่ใส่รองเท้าก็ใส่แค่ข้างเดียวนะคะแต่ว่าเขามีความมุ่งมั่นที่จะแบบ มุ่งไปข้างหน้าที่จะช่วงชิงแล้วก็ปกป้องสถานะของเขานะคะจะมีเหมือนพยายามรักษาสถานะหรือปกป้องสถานการณ์ของตัวเองอยู่ตอนนี้ แสดงว่าเจ้าชะตานะคะกำลัง มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง เพื่อที่จะเกิดการแข่งขันนะคะเหมือนคุณกำลังมีการปรับเปลี่ยนในตำแหน่งแล้วมันเกิดการแข่งขันในรอบตัวไม่ว่าจะเป็นการงานของคุณก็ตามนะคะเหมือนคุณถึงจะต้อง take action เต็มที่ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ตาม แล้วก็มีผู้คนมากมายมาแย่งชิงตำแหน่งนี้หรือเป็นช่วงที่ การสอบการแข่งขันนะคะหรือการทำอะไรต่างๆช่วงนี้มันไม่ได้ค่อยง่ายซะเลยอะนะหมายถึงว่าคุณจะต้องสะสาง งานที่ถาโถมก็ได้ใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะหรือว่าอ่านหนังสือก็จะต้องทำเยอะหน่อยเพราะว่า เรามีการหยุดนิ่งมาได้นานสักพักหนึ่งแล้วอ่ะพอนั่นมาแหมก็ต้องกระฉับกระเฉงหน่อยนะเดือนพฤษภานะคะแล้วก็ตื่นตัวนิดนึง อย่างเงี้ย แล้วก็ เหมือนคุณไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ก็สู้ไม่ถอยอ่ะ ขาดการตั้งหลักหรือเปล่านะคะ อดีตเราอาจจะเป็นนิ่งๆมานะคะคุณเหนื่อยอ่ะมองเห็น energy ของความเหนื่อยของคุณแล้วคุณมีความแบบวิตกกังวล ติดอยู่ในพันธนาการอะไรบางอย่างที่นำพาตัวเองออกมาไม่ได้นะคะจากความสับสนนั้น จิตตกกลัวไม่กล้า แล้วก็ เครียดนะคะ เหมือนคุณกำลังเริ่มต้นอะไรบางอย่างบางคนนะคะได้รับโอกาสดีในเรื่องของการเริ่มต้นงานเกิดขึ้นนะใน2เดือนนี้นะคะพฤษภามิถุนาคุณจะได้รับโอกาสในเรื่องของการทำงาน แต่โอกาสนั้นน่ะคุณจะต้องพยายามที่จะ flexible ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์แล้วก็ งานที่คุณทำอาจจะเป็นงานใหม่ดีไม่ดีอาจจะเป็นงานที่คล้ายๆอันเก่าหรือที่เก่าๆคล้ายๆอันเก่าย้อนกลับมานะคะโอกาสเดิมๆอย่างเงี้ยคุณจะได้รับข่าวนะคะ มีเกณฑ์บางคนได้เริ่มแล้วด้วยนะคะแล้วก็ทำงานหนักน่าดูนะคะอย่างที่บอกต่อสู้แข่งขันน่าดูมันเป็นช่วงที่อย่างที่บอกนะคะคนตกงานเยอะแล้วคุณมีโอกาสคุณก็แบบแหมต้องสู้เต็มที่มันเป็นช่วงที่ไม่ว่าจะสอบสัมภาษณ์สมัคร สอบสมัครเรียนชิงทุนหรือว่าไปสมัครงานเนี่ยคู่แข่งเต็มที่เยอะมากนะคะเหมือนเราจะต้องแบบ นะพยายามอย่างเงี้ย แต่ เหมือนคุณจะมีข่าวดีเข้ามาอยู่นะ จะมีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามานะคะโดยที่ใครที่รอคอยงานอยู่นะส่วนใครที่ทำงานหนักๆจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยคุณ support คุณสนับสนุนคุณหรือว่า ทำให้คุณรีแลกซ์มากขึ้นนะคะใครที่ทำงานหนักอยู่แล้วมันเป็น energy ของคุณจะต้องพักผ่อนบ้างนะ พักผ่อนแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวบ้างนะคะมันเหมือนคุณทุ่มเทคุณบ้างานมากเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่คุณจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะบางครั้งเรียนรู้ที่จะ flexible ปรับตัวบ้างนะคะผ่อนอะไรที่มันหนักให้มันเบาๆบ้างนะคะ ประเมินเรี่ยวแรงของตัวเองประเมินความสามารถของตัวเองนะ ถ้าคุณจะต้องตัดสินใจอะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับงานนะคะให้ใช้สมองในการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการเลือกงานหรือว่าพินิจพิเคราะห์ รายละเอียดในเนื้องานของคุณก็ตามนะ ต่อมาในเรื่องของการเงินบ้าง การเงินบางคนมีการหมุนเงินนะคะ มีรายจ่ายแบบฉับพลันไม่ทันตั้งตัวเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วคุณก็มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะคะสับสนหาทางออกไม่ได้ก็มีเรื่องเงินนะคะบางคนทุกข์นะเพราะว่าเป็นช่วงวิกฤตที่ผ่านมานั่นเองอ่ะมันนิ่งสถานการณ์ของการเงินนิ่งอยู่นาน เราต้องหมุนเงินแล้วเราก็ต้องมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบแต่เอาเหอะเราจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะมันเป็นใครก็ตามที่มาจากคนคนนี้จักรวาลส่งเขาเข้ามานะคะ เนี่ย Nine of Cups จึงจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินหรือบางคนอาจมีโชคลาภนะคะ แบบไม่คาดฝัน นะถ้าการเงินนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือนะคะเกี่ยวกับการเงินในเดือนนี้ถ้าคุณหมุนเงินอยู่นะคะหรือเป็น energy ที่ว่า ถ้าใครที่มีรายจ่ายเยอะ การเงินก็จะ มันต้องหมุนมันต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ประมาณค่าใช้จ่ายตัวเองดีๆอย่าเพิ่งไปเพิ่มภาระอะไรเด็ดขาดนะคะในช่วงนี้ แต่มองแล้วการเงินน่าจะมีเงินหรือว่าเงินอะไรบางอย่างเข้ามานะคะจะเป็นข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่ในเรื่องของเงินมี1เหรียญเงินก้อนด้วยนะคะแล้วก็มี energy ของเนี่ย มันเป็นเดือนที่คุณจะรีแลกซ์บางคนหางาน บางคนแบบทุ่มเทกับงานหาเงินสุดๆนะคะแล้วก็มันเป็นช่วงที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวังในเรื่องของการเงินแล้วคุณก็จะได้พักผ่อนใช้เวลาอยู่กับครอบครัวบางคนมีเกณฑ์ที่เหมือนจะมีข่าวดีเกี่ยวกับบุตรนะคะบุตรเด็กหรือว่า บางคนวางแผนที่จะมีน้องก็มีนะคะenergy เนี้ย การเงินของคุณน่าจะมีโชคมาจากเหมือนนารีอุปถัมภ์นะคะหรือมีคนเข้ามาช่วยคุณก็ได้ถ้าคุณเดือดร้อนแต่ถ้าคุณไม่เดือดร้อนถ้าใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับของสวยๆงามๆเด็ก อาหารอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสนะคะที่จะมีเงินงอกงามขึ้นมาได้แต่ว่าคุณเหนื่อยน่าดูนะคะแต่เดือนนี้คุณจะได้รับเงินก้อนอะไรบางอย่างมันทำให้คุณรีแลกซ์แล้วก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวเนาะ สุขภาพระวังการทำงานหนักนะ แล้วก็ ความเครียดนะคะ ส่วนความรักมาต่อมาความรักบ้าง ความรักดีดีโดยเฉพาะคนโสดนะคะ จะได้เจอคนถูกใจ จะมีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ มาจีบคุณแหละใน2เดือนนี้นะ โดดเด่นจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ โดดเด่นจะเป็นชาวธาตุน้ำ หรือใครที่รอคอยแฟนเก่ากลับมา จะมีการกลับมาของแฟนเก่าๆของคุณนะคะ แต่บางคนไม่ชอบการกลับมา อันนี้แล้วแต่คุณนะคะ คุณดิวไม่ดิวก็ เป็นสิทธิ์ของคุณ มีคนเก่ากลับมา คนใหม่ก็เข้ามาด้วยนะคะ energy มาเต็มเลย1ถ้วย แล้วก็ เนี่ย มีอัศวิน นะคะ ขี่ม้าขาวเข้ามามอบรัก มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนนี้สำหรับคนที่โสดนะคะ ปีมะเมียเนี่ยขึ้นมาเลยมากับ พระเอกถือถ้วยนางเอกถือถ้วยมาเลยนะ ตัดสินใจเอานะคะ แต่เป็นเดือนที่คุณจะได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวนะคะ energy โดยรวมของคุณ โชคลาภมีนะ แต่บางคนหมุนเงินน่ะ จะมีคนมาช่วยแบบไม่คาดฝัน โอเคนะ ความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ energy ความสุขก็ไปกันได้ดีนะคะ ไปกันได้ดี มีความสุข โดยเฉพาะมีความสุขอยู่กับครอบครัว แล้วก็กับบุตรบริวาร หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการตั้งครรภ์เนาะ ส่วนความสัมพันธ์คนที่เป็นแฟนมีแฟนบางครั้งคุณอาจจะต้องพัฒนา มันเหมือนเราหยุดนิ่งมาได้สักครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ energy ของความสับสน มีความวิตกกังวล ความกลัวอะไรบางอย่างนะคะ จะต้องปรับตัวเข้าหากัน ถ้าคุณรอคอยเขากลับมา คนที่ห่างหายกันไปเขาก็จะกลับมานะ มี energy ของการเริ่มต้นใหม่ด้วย แต่เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอใครสักคนเข้ามาในชีวิตแล้วแหละปีมะเมียนะ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ธาตุน้ำนะคะ มีพฤษภมังกรกันด้วยนะ แล้วก็มีกรกฎมีนพิจิกนะคะ คือเราก็มีเสน่ห์พอสมควรนะแต่เราบล็อกตัวเองเกินไป เราปิดกั้นตัวเองมากเกินไปนะคะ บางคนสร้างกำแพงมากเกินไป ขอดูไพ่ความรักหน่อยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้คุณพักแล้วก็ผ่อนคลายตัวเองบ้างนะคะ รักตัวเอง พักผ่อนร่างกายตัวเองบ้าง คุณหักโหมมามากเกินไปแล้วนะ อย่างเงี้ย บางครั้งถ้าเราใช้ร่างกายเราแบบทรหดมากเกินไปอ่ะ เขาจะไม่ตอบแทน ในรูปของเงิน ในรูปของความโชคดีมาให้คุณหรอกนะคะ เขาจะตอบแทนอะไรที่ให้คุณหนักกว่าเดิมอีก เพราะคุณไม่รู้จักที่จะสำนึกรู้คุณค่าของร่างกายของคุณนะ ดังนั้นการใช้ร่างกายก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน แล้วก็บุญคนเราวาสนาบารมีไม่เท่ากัน การทำดีแตกต่างกัน ทำชั่วก็แตกต่างกัน ความคิดการกระทำก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ ไม่มีใครหรอกว่าโอ๊ยโอกาสหล่นมาจากฟากฟ้าจะต้องถูกลดโต้กันทุกคน ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้อะจักรวาลเขาจะให้คุณถูกทุกคนมันก็ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมนะคะ เนี่ยขึ้นอยู่กับบุญใครกรรมใครเนาะเอาแต่เป็นว่ามันจะมีคนเข้ามาช่วยอย่างเงี้ย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราด้วย ว่าเราเคยทำดีขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนวีนไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย คุณกลับไปดูตัวเองก่อนนะว่าคุณมีจิตใจที่ดีขนาดไหน พอที่จะได้รับเรื่องราวที่ positive นะคะ อ่ะ ขอความรักตามใบ freedom reconciliation คนที่ทะเลาะกันอาจจะกลับมา อารุ่มอร่วยกันได้ ออมชอมกันได้นะคะ ปรับตัวเข้าหากันได้ใหม่ หรือใครที่มีปัญหาอยู่นะ บางคนจะต้อง free yourself ออกมาจาก energy นี้ ถ้าคุณต้องการพบรักครั้งใหม่ อย่า สร้างกำแพงให้ตัวเองมากไปโดยเฉพาะคนโสดนะคะ คุณกลัวถูกหลอก เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ทำตามหัวใจของตัวเองนะคะ เอาความจริง ถ้าจะตัดสินใจอะไรนะ เนี่ย บางคนมีการตัดสินใจ คุณจะเห็นว่าดาบเกิดขึ้น เอาความจริง เอาความถูกต้องมาตัดสินใจ นะ เหตุผลนะคะ เอาล่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวปีมะเมียทุกคนนะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ดูแล รักษาสุขภาพกันทุกคน ช่วงนี้ไม่มีใครไม่แย่ แย่กันทุกคน แย่กันทั่วโลกนะคะ สิ่งที่ทำได้ เราก็ต้องภาวนาในสิ่งที่ดีๆนะคะ ที่จะช่วยได้ในตอนนี้นะคะ คิดดีทำดี ถึงการคิดบวกมันจะคิดยาก แต่ดีกว่าไม่คิดอะไรเลย ใช่ไหมคะ ถ้าคุณคิดเนกาทีฟมันก็ตกอยู่งั้น ไม่ใช่แบบว่าการดูดวงแล้ว มันจะทำให้เรางมงาย เราไม่ได้งมงาย แต่เราเอาสิ่งที่ดีๆไปปรับใช้นะคะ ขอบคุณมากๆนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ